มีใครถาม
พูดไป3เที่ยวแล้วมั้งเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ที่โน่น ก็วันนี้ก็มีการรอวนลงอยู่นะเอา410ไปตั้งเช้าท่านผบ.ตอ.จัดไป แล้วของที่ผมสั่งทุกกระทรวงรวบรวมไปทั้งข้าว เลือดรูปใช่ไหมอาหารการกินปรุงเสร็จทำนองนี้เพราะว่าปัญหาเขาคือว่าน้ำไม่มีน้ำไม่พอ ก็กำลังหาว่าจะช่วยเรื่องน้ำท่ากันยังไงน้ำบริสุทธิ์ที่ใช้หุงหาอาหารนะ ตั้งไปตอนแรกเมื่อเช้าก็ไปมีหมอส่วนหนึ่งหมอทหาร17คน แล้วหมอ ของโรงพยาบาลอีกประมาณ7คนมั้ง 6-7 คนนะ เพื่อจะไปตั้งศูนย์ประสานการบัตรก่อนในเรื่องของทางการแพทย์ก็มันมีหลายประเทศไปนะ มีสนามบินยังแน่นเลยที่กลับมาดู ก็ยังไม่รู้จะลงได้ไหมถ้าลงไม่ได้ต้องลงกาตาร์ แล้วก็วนใหม่มาอีกรอบ ระยะแรกก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็โอนเงินไปแล้ว 200,000 เหรียญ นะแสดงความเสียใจไปแล้ว สถานทูตก็รวบรวมคนไทยไปแล้วส่งกลับไปแล้วเที่ยวหนึ่งก็เราก็ทำอย่างรวดเร็วตั้งแต่ที่25 26ก็ ดำเนินการได้เลยบางอย่างนะวันนี้ก็สถานทูต ชื่นชมกระทรวงการต่างประเทศสถานทูต ก็ทำหน้าที่ได้ตามที่ ได้เตรียมแผนไว้แล้วนะครับก็แน่นอนก็จะมีคน บาดเจ็บสูญเสียจำนวนมากก็เสียใจเสียใจกับเขาด้วย ทำไม ก็เป็นหมอไม่ใช่เหรอ ก็คนเดียวมั้งแล้วเขาก็เป็นคนทำงานอยู่บนเขาอ่ะ เขาทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนักไต่เขาอยู่แล้วนี่ ก็เสียใจอยู่แล้วนะเขาเป็นลูกครึ่ง
นโยบายเรื่องอาเซียนขออนุญาตสอบถามกรณีทะเลจีนใต้นะคะที่ประเทศไทยเป็น
ก็เป็นผู้ประสานงานไง ก็เราก็บอกว่าก็เสนอไปแล้ว DOC ก็ออกไปแล้วก็คือทุกอย่างเขาจะต้อง อะไรมีสันติภาพร่วมกันมีความอดทนอดกลั้นกัน ตอนนี้ก็เดินหน้าไปสู่การจัดทำ COC นะคือการ ในทางปฏิบัตินะอันแรกเป็นการหาความเห็นชอบแล้วก็ทางปฏิบัติก็ยังมี ทั้งเห็นด้วยกันบ้างบางอย่างก็ยังไม่เห็นด้วยน้องเนี่ยนะ เราพยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการประสานงานเพราะทุกคนก็คืออาเซียนทั้งหมดนั่นแหละนะ
ในมุมเราได้รับ feedback จากประเทศ เป็นสมาชิกอาเซียนบ้างไหมคะ
อะไรนะ
feedback ของประเทศสมาชิกอาเซียนที่เป็นประเทศ เขามี message มาทางประเทศไทยในฐานะประเทศ
เราเป็นประเทศไม่ เราต้องวางตัวเราให้ถูกนะเราทำหน้าที่อะไรนะ ก็ในเมื่อเราเป็นผู้ประสานงานเราก็ต้องเอาตัวเรามาเป็นกลางนะเป็นกลางเราเอาเหตุผลมาว่ากันแล้วก็หาทางออกให้ทั้งสองฝ่าย พึงพอใจมันส่ง message อะไรก็ไม่ได้นั่นนะ ก็เราเป็นผู้ที่ต้องหา message เอง หาว่าแต่ละฝ่ายคิดกันยังไงถ้าเราเป็นผู้ประสานงานเขาเรียกผู้ประสานงาน ถ้าเราไปให้เขาพูดมันก็พูดแต่ละข้างก็พูดไปไม่ได้ทั้งคู่แหละ ก็ค่อยๆไปนะอย่าไปยกเป็นประเด็นให้มีปัญหามาก ตอนนี้มันก็ทำมาค้าขายกันอยู่แล้ว จ้ะนะ มีอะไรอีก
ที่ลังกาวีมีเรื่อง
เดี๋ยว
Rubber City ที่ลังกาวีล่าสุดนี้ก็มีหารือกับประเทศ
เรื่อง
มาเลเซียอินโดนีเซียอะไรความคืบหน้าของ Rubber City บ้าง
อ๋อทุกอันคืบหน้าหมดอะ IMT GT การประชุมเศรษฐกิจนะในเรื่องของพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่ มีผลผูกพันกับ3ประเทศนะทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดแหละ90แผนงานมั้งแล้วก็ตอนนี้เดินไปแล้ว60แผนงาน อีกวันก็เริ่มต้นกระบวนการประมาณ20ทั้งหมดจะจบภายในปี 2560 กว่าๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่งบประมาณวันนี้เราก็เริ่มต้นไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อมต่อได้แล้ว ว่าถนนเส้นทางแต่ว่าจะสร้างเมื่อไหร่กันยังไงก็ของเราก็จะเริ่ม ทยอยสร้างนะบางอย่างก็เสร็จ59มั้งบางอย่างก็ เริ่มสร้าง59นะเช่นด่านบ้านประกอบเราก็สร้างไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเรื่อง สะพาน ข้ามแม่น้ำ ในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษฝั่งเขาฝั่งเราเรื่อง Rubber City เรื่องเมืองสีเขียว เรื่อง ทางรถไฟถนน ท่าเรือ การพาณิชย์ทั้งหมดมีแผนงานทั้งสิ้นเพราะว่าเราตั้งหลักไว้แล้วนะพอมาก็ไล่เรื่องพวกนี้อยู่ คือไม่งั้นมันก็ติดค้างกันมานานเพราะว่ามัน ผมก็ได้ขอร้องมาทุกคนเลยมันอยู่ทุกอย่างตอนนี้แผนดีอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะยิ่งในอาเซียนมันมีทั้งหมด ตั้ง10ประเทศใช่ไหม ตอนนี้3ประเทศตรงนี้ถือว่ามีความก้าวหน้ามากที่สุดคือไทยอินโดนีเซียมาเลเขาถึงจับกลุ่มกันคุยในเรื่องตรงนี้เพื่อจะไปต่อกันในกรอบของอาเซียนเข้าใจไหม พอถ้าเราเริ่มตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นมันก็จะต่อไปอาเซียนแล้วก็ต่อไปนอกอาเซียนด้วย มันต้องเริ่มจากข้างในไปข้างนอกแล้วข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วมาเจอกันตรงกลาง เหมือนที่จะไปเจอตรงที่เราจะไปต่อเชื่อมต่อทางด้านเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือไปที่ลาวอะไรทำนองนี้นะผมเข้าใจเดี๋ยวกลับมาผมให้ ทางกระทรวงคมนาคมท่านเลขาคณะทำงานในเรื่องนี้นะก็คงผมให้มาแถลงชี้แจงให้ทราบเป็นระยะไปก็คงเป็นแผนงานส่วนหนึ่ง นะเดี๋ยวจะหาว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ผมเพิ่งทำเนี่ยเพิ่งได้มาทำเนี่ยแหละ นะเพิ่งมาเร่งรัดกันได้เนี่ยไม่งั้นก็ลอยแล้วล่องกันอยู่นั่นแหละนะ
ท่านนายกคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทางรัฐบาลได้มีการอภิปรายเรื่องของการเมืองได้รับรายงานข้อมูลข่าวสาร
ก็ผมไม่ต้องรับรายงานผมก็ดูของผมผมก็อ่านของผมนะผมก็ติดตามทุกเรื่องอ่ะร้อยพันเรื่องผมก็น่าผมต้องดูหมดอ่ะทุกเรื่องการเมืองการทหารความมั่นคงเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีต้องรู้ทุกเรื่องไง ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้ทุกเรื่องก็ไม่ต้องเป็น นะไม่ต้องรอรายงานก็ได้แล้วผมก็นั่งวิเคราะห์ของผมเองผมก็ไปหารือในครม.ไปถามผู้เกี่ยวข้องว่ามันเป็นไง มันเป็นยังไงบ้างก็แล้วแต่เขาคิดได้นี่นะ คือถ้าผมไม่ควบคุมความคิดทุกอันมันก็ไม่ได้พอมีเรื่องมาบอกให้ทำไมผมไม่จัดการ พอไม่มีเรื่องด่าผม ไม่เข้าใจไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจมนุษย์ นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเป็นไปตามรัฐธรรมนูญอย่างเดียวท่านคุณไปหามาว่าเขาเขียนว่าไงตามนั้น จะดีไม่ดีไม่รู้ก็เดี๋ยวทำข้อพิจารณาขึ้นไป เดี๋ยวครม.ก็สรุปมานะครม.ก็หลายคน ก็ประชุมร่วมกันหารือร่วมกันแล้วก็สรุปเป็นเรื่องๆไปกี่หมวดกี่มาตราตรงไหนมันควรจะแก้ไหมไม่แก้ แล้วทุกสปช.เขาก็คำของเขาผมก็ทำของผมคสช.ครม.เขาทำครม.เขาสามแท่งเข้าไป ก็ส่งเข้าไปที่กรรมการยกร่างเขาจะแก้หรือไม่แก้ก็อำนาจเขานี่
ถามว่าในส่วนของที่ท่านนายกบอกว่าท่านนายกได้วิเคราะห์ในตรงนี้ที่ท่านนายกมองสามารถเปิดได้ไหมคะว่าวิเคราะห์หรือว่ามองใน
ผมมองอยู่อย่างหนึ่งนะว่าที่สถานการณ์เป็นปกติไหมล่ะบ้านเมือง ปกติไหม ถ้าไม่ปกติแล้วท่านอยากให้มันปกติไหม อยากให้มันยั่งยืนให้มันอยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นไหม หรืออยากจะให้เป็นแบบเดิมผมถามท่านก่อนและการประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งประเด็นสำคัญก็คือว่า ถ้าเราคิดว่าบ้านเมืองไม่ปกติ อยากให้เมืองมั่นคงยั่งยืนไม่มีการ ใช้ความรุนแรงกันแบบเดิมไม่มีการทุจริตผิดกฎหมาย ไม่มีการ อะไรละเมิดสิทธิผู้อื่น มันก็น่าจะต้องมีมาตรการอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้รัฐบาลที่มาเนี่ยต้องมองว่ารัฐบาลที่มาจะมายังไงมาให้เขา เราต้องมองว่าสิ่งแรกสำคัญคือทำยังไงให้ได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลผมบอกหลายทีแล้ว ก็ไปคิดกันมาสิจะมีมาตรการอะไรผมไม่รู้อะเพราะผม ไม่เคยทำหน้าที่นี้ไม่เคยทำหน้าที่คัดสรรใครเข้ามาผมดูแต่ทหารเพราะฉะนั้นท่านไปคิดมาเพราะท่านเป็นนักกฎหมายท่านเป็นกรรมาธิการไปร่างมาไปคิดมา